เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำการแชร์ไฟล์ Truenas Core ด้วยขั้นตอนและวิธีการนะครับที่เป็นพื้นฐานของ file share ของ Truenas Core กันนะครับ โดยที่ผมทำคลิปในวันนี้นะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆบางท่านนะครับทำการสร้าง file share แล้วไม่สามารถเข้าใช้งานไฟล์ได้นะครับบางทีก็ไม่สามารถ สร้างไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปทำการสร้างทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนพื้นฐานนะครับเราจะไม่ลงลึกเกี่ยวกับ การตั้งสิทธิ์แล้วก็กลุ่มการใช้งานนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับอย่างแรกเลย pool ที่จะใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับก็คือฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ2 user ที่จะใช้งานนะครับ3ในส่วนของกลุ่มนะครับเราจะต้องมี3สิ่งนี้นะครับที่เป็นค่าพื้นฐานของ file share บน Truenas Core นะครับ อย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปสร้าง pool ก่อนนะครับก็คือในส่วนของ file share ของเรานะครับ ไปที่ pool นะครับ แล้วก็ add hard disk ขึ้นมานะครับหรือว่า add pool นะครับ ตรงนี้ของเพื่อนๆจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าผมใช้ hard disk ที่เป็น hard disk เสมือนขึ้นมานะครับมันก็เลยแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการเลือก hard disk ที่เราจะมาทำเป็น pool ขึ้นมานะครับซึ่งในการทำ pool นี้นะครับเราจะสามารถทำ RAID ต่างๆได้ซึ่งคลิปที่สอนทำ RAID ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพราะว่า หากมาอธิบายในคลิปนี้มันจะยาวนะครับ แล้วก็ทำการสร้างชื่อ pool ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับผมจะ map ชื่อนี้เป็นชื่อ pool ไปก็แล้วกันนะครับ POOL นะครับ pool data ก็แล้วกันนะครับ ผมจะ สร้างชื่อ pool นี้ว่า pool data เพื่อนๆจะได้มองเห็นว่าส่วนนี้มันคือ pool นะครับ แล้วก็ทำการเลือกฮาร์ดดิสก์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการสร้าง pool ขึ้นมาได้เลยนะครับ ในการทำ RAID นะครับเพื่อนๆสามารถดูลิงก์สอนใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าหากผมมาสอนในคลิปนี้มันจะยาวนะครับ ในตอนนี้เราก็ทำการสร้าง pool ที่จะใช้ในการเก็บข้อมูลไฟล์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราไปทำการสร้าง User และกลุ่มกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับมันเป็นพื้นฐานในการแชร์ไฟล์ของ truenas นะครับผมก็เลยจะสร้างเพียงแค่1 User เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราสร้างกลุ่มก่อนนะครับ ทำการ add กลุ่มขึ้นมานะครับจริงๆแล้วในการเพิ่มกลุ่มนะครับเราสามารถ ไปเพิ่มใน User ก็ได้นะครับแต่สำหรับเราทำหลายๆกลุ่มนะครับเพื่อนๆจะสับสนได้นะครับผมก็เลยให้เพื่อนๆทำในขั้นตอนนี้ดีกว่านะครับ สร้างกลุ่มที่เราต้องการทำให้เรียบร้อยนะครับ ในกลุ่มนี้ผมจะสร้างไว้เป็นกลุ่ม Home ก็แล้วกันนะครับ เมื่อเรามีกลุ่มแล้วเราจะต้องมี User ด้วยนะครับ add User ขึ้นมานะครับ User ผมจะชื่อเติ๊กกี้นะครับ ตรงนี้เมื่อเรากดเข้ามาแล้วมันจะเด้งมาให้เราอัตโนมัตินะครับ ต่อมาแล้วก็ใส่ password ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ทำการ confirm ด้วยนะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับที่ผมบอกเพื่อนๆว่าเราสามารถทำการสร้างกลุ่มใน User ได้นะครับ ที่เราติ๊กถูกตรง Primary Group ตรงนี้นะครับ ก็คือการสร้างกลุ่มใหม่นะครับ เราสามารถสร้างตรงนี้ก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำผมก็เลยจะเอาตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ไปดึงกลุ่มที่เราสร้างเมื่อกี้มานะครับ ก็คือกลุ่ม Home นั่นเองนะครับ ในการที่เราสร้าง User มาครั้งแรกนะครับ ค่า พื้นฐานของ file share ของเรานะครับ เราจะยังไม่มี file share นะครับ จะขึ้นค่า none ตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่สามเหลี่ยมที่เป็น dropdown ตรงนี้ลงมานะครับ ในการให้สิทธิ์นะครับ User ที่ สามารถล็อกอินได้นะครับ จะมีสิทธิ์สร้าง file share ที่เป็นส่วนตัวของเราได้คนละ 1 ไฟล์นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ เราได้ทำการสร้าง pool ไปแล้วนะครับ ในคลิปที่เพื่อนๆไม่สามารถ map ไฟล์ของตัวเองได้ก็คือ เพื่อนๆเอา pool ตรงนี้ไปทำการ map ไฟล์นะครับ มันก็เลย map ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูกันนะครับ สำหรับกรุ๊ปตรงนี้แล้วก็อื่นๆตรงนี้นะครับ ผมจะเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันยังไม่จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องกรุ๊ปเพราะว่าเราแชร์ไฟล์เป็นแค่แชร์ไฟล์พื้นฐานนะครับ ใช้คนเดียวพอนะครับ เมื่อเรากด ในส่วนของ pool ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับ มันจะ map ไม่ได้นะครับ มันก็จะแจ้งนะครับว่าไฟล์ตรงนี้มันเป็นไฟล์ pool นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็จะไม่สามารถทำการ map ได้นะครับ ให้เรากด3เหลี่ยมที่เป็น dropdown ลงมาอีกทีนึงนะครับ เราจะเจอชื่อที่เป็นชื่อของเราเองนะครับ ตรงนี้เราถึงจะสามารถนำชื่อตรงนี้ไปทำไฟล์ที่ใช้ในการแชร์ได้นะครับ แล้วก็ user สำหรับตัวเราเองนะครับ เราก็ติ๊กถูกทั้งหมดตรงนี้นะครับ ตัวเราสามารถเขียนได้นะครับ อ่านได้แล้วก็ลบไฟล์ได้นะครับ แล้วก็กด save ตอนนี้ในขั้นตอนที่เราสร้าง user และ file share ของเราก็จะได้แล้วนะครับ ซึ่ง file share ของเรานั้นมันจะเก็บที่ใน pool นะครับ แล้วก็ สร้างกลุ่ม สร้าง user แล้วก็ pool ที่ใช้กันในการเก็บไฟล์นะครับ 3 อย่างนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อมาเรามาจัดการในส่วนของ Service สักนิดนึงนะครับ Service นะครับในส่วนของที่เป็น Sharing ตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆใช้ระบบปฏิบัติการที่เป็น Windows นะครับ เราก็เลือกที่ Windows Share ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ Mac OS นะครับ ก็เลือกที่ Apple Share ไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะใช้ Windows เหมือนกับผมนะครับ กดที่ Windows Share smb ขึ้นมานะครับ กดที่ Add แล้วก็เลือกสามเหลี่ยมที่ dropdown นะครับ ลงมาได้เลยนะครับ สำหรับการแชร์ไฟล์นะครับ เราจะเลือกแชร์ทั้ง pool เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการมีสิทธิ์เข้าถึงไฟล์อะไรต่างๆนะครับ เราค่อยไปกำหนดสิทธิ์ไฟล์ทีหลังนะครับ เพราะว่า เวลาเราจะเลือกไฟล์เข้ามา เราจะต้อง ให้สามารถมองเห็นทั้งหมดก่อนนะครับ ผมก็เลยจะเลือก ให้มองเห็นทั้งลูกเลยนะครับ ทั้ง pool เลย บางคนไปเลือกเฉพาะไฟล์นะครับ แล้วหากที่เป็นไฟล์ก่อนหน้าเราจะไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะครับ เลือกที่ pool ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กด submit นะครับ เพียงเท่านี้ pool ของเราจะมองเห็นนะครับ ข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ใน pool เราจะสามารถมองเห็นได้ แต่สิทธิ์การมองเห็นการเข้าใช้งานอะไรก็ค่อยมาคุยกันในคลิปต่อไปนะครับ เรากำหนดให้แล้วว่า pool นี้สามารถแชร์ให้กับ Windows สามารถมองเห็นได้นะครับ เราก็จะต้องมาทำการปิดเปิดสวิตช์ที่เป็น smb ตรงนี้ด้วยนะครับ ในการแก้ไขต่างๆเกี่ยวกับไฟล์นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการกดปิดเปิดใหม่ นะ เพราะว่าค่าเดิมนะครับ มันยังคงค้างอยู่ บางทีเราใช้งานไปแล้วมันจะ ใช้งานไม่ได้นะครับ กดปิดเปิดใหม่ก็ไม่ยากอะไรนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการแชร์ไฟล์นะครับ ที่เป็นการแชร์ไฟล์เบื้องต้นของ Truenas Core เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าใช้งาน file share ของเราดูกันนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่า Truenas Core เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเข้าใช้งาน file share ของเราดูกันนะครับ เปิด File Explorer ของเราขึ้นมานะครับ แล้วเราไปที่เครื่อง Truenas Core ของเราได้เลยนะครับ backslash นะครับ ตามด้วย IP เครื่อง Truenas Core ของเรานะครับ เมื่อขึ้นมาในหน้านี้นะครับ ก็ให้เรานำ user และ password ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ มาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ หากเราต้องการให้คอมพิวเตอร์ของเราทำการจำ user และรหัสผ่านของเราไว้นะครับ เราก็กดติ๊กถูกที่ remember ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ในตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถมองเห็นว่าผมสามารถเข้ามา ถึงใน pool ที่ผมได้ทำการแชร์ไว้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราเปิด pool ขึ้นมานะครับ เราจะเจอไฟล์ชื่อของเราเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับ หากเรา มี user บนระบบปฏิบัติการ Truenas Core นะครับ เราจะมี file share เราจะมีสิทธิ์สร้าง file share ของเราได้ 1 ไฟล์นะครับ แล้วก็กดเข้าใช้งานดูนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าผมสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบทำการเขียนไฟล์ดูนะครับ การเขียนก็คือผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทดสอบทำการลบมันออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการลบไฟล์ออกจาก file share ของเรานะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะเข้าใจพื้นฐานของ file share Truenas Core กันนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราก็จะ advance ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เราจะมา สร้างกรุ๊ปนะครับ สิทธิ์การมองเห็นนะครับ ไฟล์กลุ่มนี้เป็นของใครอะไรแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ